สวัสดีครับเนาะ มื้อนี้กลับมาพบกับรักต่างวัยคือเก่าเนาะครับ สวัสดีครับ ครับ โอ้ มื้อนี้เกือปลาเนาะ มาอ้วนเขาเกือนำแหน่เนาะ ไป ลมมาแฮงแฮง โอ้ พัดกล้อง ผู้ใดลมก็เลย ว่าลมแฮงปานนี้บ่อ้วนเนาะ ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ รักต่างวัยแชนแนลครับ วิถีชีวิตบ้านดงสานของพ่อเด่นเนาะ
วิถีชีวิตอิสแนลบ้านดงสาน <laughs> ของพ่อเด่นกับไอ้น้องอีคิวค่ะ
<laughs> เพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วบ่
บ่แล้ว บ่เปลี่ยนแล้ว ร้านเก่า
บ่ เออ ครับ ครับ เออ คักหลาย <laughs> แก้ว
ลงไปแล้ว
วิวโคตรงามอ่ะ <coughs> ว่าสิเฮ็ดแนวกินผัดฝนตกมาเนาะ <laughs> เอิ้นบ่หยังก็ได้ โอ้ ลมแฮงขนาด ฟ้าก็สิมาเนาะ เป็นที่เป็นแหล่งขนาด คือย่างเร็วแท้ <laughs> เนาะ แล้วขามเนี่ย จั่งมารับชมกันเนาะครับ ครับ ลมแฮงขนาด ปลาจุ่มจ้ำ จุ่มจ้ำ จุ่มจ้ำ จุ่มจ้ำอยู่ ปลา จุ่มจ้ำ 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 งามขนาดกอตะไคร้อ้วน พุ้นน่ะ ครึ้มมาพุ้นน่ะ ก้อนบักใหญ่หนึ่ง ใหญ่อุบาทว์อุเบี้ยอุปโลปโตนี่เนาะ ไปทางพี้ก็ได้ซั่น เห็ดบ่ออกแล้วเนาะอ้วน เห็ดปวกอยู่นี่ สวน มีแต่รังมดแดงนะ
มาดูแนวตักปลา
เออ
จบแล้วจ้ะ
ตักมาไว้ภาคนี่ เหยื่อมันน่ะ
เพราะว่ามันแห้งแล้วดิ
ดอกผักหยังนี่วะ
ดอกผักตบ
บ่
ดอก ดอก ดอก
ออกแล้ว พู้นอะ เบิ่งโลดอันหมากอันนั้นน่ะอ้วน
เออ หมากกล้วย
หมากกล้วย หวีบักใหญ่หนึ่ง ใหญ่โพด ใหญ่โพ เพิ่นว่า <laughs> ประเด็นเนาะ
เดี๋ยวมาใส่กบมัน
ฮะ
ใส่กบมัน
โอ้ย พู้นอะ นกก็แจ๊บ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 จิบจิบอยู่เนาะอ้วน
เบิดก่อน
ฉันลืมฮอดเบิ่งฮอดกล้องเว้ย นะ เนาะครับ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งวิวเนาะ พุ้นน่ะ
จะเอาอีกไหม
ครึ้มมาแล้วพุ้นน่ะ สีดาเนาะ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ต้นน้อยๆ หน่วยใหญ่ขนาด มันไปเอาเหยื่อบ่ เออ โอ้ย เหยียบขอน มาเบิ่งบักหุ่งถ่าเพิ่นเนาะ เป็นหน่วยล่ะ หลายต้นแล้วเนาะ ต้นนี้ก็จักบักหุ่งหยัง ผมก็บ่ฮู้จักพันธุ์มันเนาะ นี่ก็บักสีดาเนาะครับ เนื้อหวานหวาน มันกรอบ เนื้อเพิ่นก็มาแล้ว ปลาดุกตัวบักใหญ่หนึ่งเห็นบ่ครับ ดูดะ ว่า มาแล้ว เหยื่อเบิดบางทีนี่เนาะ นี่ก็เป็นบ่อกบเด้อครับนี่ กบเลี้ยง ลูกฮวกนะครับ ประเด็นเพิ่นเอามา เพิ่นแหละมาเฮ็ดพันธุ์ลูกฮวกก่อนเนาะอ้วน เสร็จแล้วก็ มันก็ขยายพันธุ์เป็นโตกบเนาะบัดนี้ ก็ปล่อยเข้าสวนนี่แหละครับ แต่ว่าจักโตบ่ครับ นับบ่ได้ ครับ คลิปนี้ก็ ผมก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ ว่าทุกเช้าทุกแลงเฮ็ดหยังแหน่เนาะ ผมก็มาพาเมีย เมียพามา <laughs> เกือปลาเนาะครับ ย่างเร็วๆ ขาสั่นๆ นั่นก็เลย บอกว่าเฮาสูงสูงสูงซะดอก บอกให้เอาของอยู่ในเทิงตู้ให้แน่ บ่ ข้อยเอาบ่ได้ เป็นหยัง
ค่ะ
<laughs> ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝนสิตก
รักต่างวัยแชนแนลนะครับ
มืดมาก
ครับ ครับ ช่องพ่อเด่นเนาะ ค่ะ ช่องคือ
วิถีชีวิตบ้านดงสารอิสแนลของพ่อเด่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็น้องคิวค่ะ แล้วก็รักต่างวัยของน้องตั้งกับแม่จันลาค่ะ แล้วก็อยู่ครอบครัวเดียวกันนี่แหละค่ะ
ครับ
ขอให้เอฟซีทุกท่าน จงเอ็นดูและเมตตาครอบครัวของอีคิวซัง และก็พ่อเด่น แล้วก็น้องตั้งกับแม่จันลาด้วยค่ะเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดรูปหัวใจด้วยค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับ
และผู้ใจบุญทุกทุกท่านค่ะ ขอให้สุขภาพจงแข็งแรง แข็งแรงค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับ มื้อใหม่รับชมกันใหม่นะครับ
เพราะว่าฝนสิตก
สวัสดีครับ
มืด นี่ เขาเอากล้องเข้าไปได้บัดนี้ โอ้ย มาเลย ผู้ละกึ่มกึ่มมาเลย
ไปก่อนครับ บ๊ายบาย
ค่ะ